9 อบจ.ก็ให้มา โรงงานทำปุ๋ย
อืม
นี่ก็ได้มาจากของพัฒนาชุมชนเรื่องกองทุนเนี่ยเรามาทำน้ำส้มฟันไม้เตาเผาถ่านแล้วนะ
อืม
แล้วอาคารหลังนี้ก็อบจ.เขาก็ให้
อืม
แล้วก็
อ่าแล้วเป็นที่ใครอะคะ
ที่ตรงนี้ที่ชาวบ้าน
แล้วเขาบริจาคให้หรือว่าให้ใช้ก่อน
ไม่ อันนี้ส่งจากการทำกลุ่มเล็กๆครั้งแรกจนมาเป็นกลุ่มใหญ่
อืม
ก่อนจะตั้งสหกรณ์เนี่ยผมพูดอยู่คำว่าหมู่บ้านเราเนี่ยน่าจะมีหม้อข้าวหม้อปลาไว้หุงข้าวกินกันนะ เวลาไอ้ที่เศรษฐกิจที่อื่นมันไม่ดีหรือไม่ดีมันก็เรื่องของเขา แต่ถ้าชุมชนเรามีสหกรณ์มีแหล่งเป็นส่วนรวมที่จะทำมาหากินของเราได้
อืม
เราไม่ตาย
อืม
เขาก็ถามว่าทำไงผมบอกต้องจัดตั้งสหกรณ์นะ แล้วเราไม่มีที่อะทำไง ต้องซื้อที่
อืม
ซื้อที่ก็ต้องทำไง เขาก็ถามว่าทำไง เราก็บอกว่าต้องมีเงิน
ต้องมีเงิน
มีเงินแล้วทำไงก็ถามอีกอะมีเงินก็ต้องช่วยกันรวมเป็นหุ้น เป็นหุ้นก็เป็นสหกรณ์มีระเบียบอะไรเงี้ย ก็ประชุมกันปั๊บก็เลยเอาเจ้าหน้าที่สหกรณ์มาทำความเข้าใจ
อืม
แล้วก็มีการรวมหุ้น สรุปว่ารวมหุ้นครั้งแรกอะได้เงินต้อง1.5 ล้านวันแรกนะ
อืม อืม
ชาวบ้านที่เอาเงินมาพันสองพันหมื่นมารวมหุ้นได้เงิน1.5 ล้านผมพูดแล้วขนลุกเลย ยากนะ
อืม
แต่เราทำได้ ที่ตรงนี้ที่ที่ธนาคารธกส.เขายึด
อืม
ทั้งหมด4ไร่ 4ไร่เนี่ยธกส.เขายึดไปที่ติดหนี้แล้วยึดไปที่800,000เราก็ไปขอซื้อคืน ซื้อคืนธกส.เขาก็ให้มา เราก็เลยมาจัดถมอีก
อืม อืม
จัดถมเนี่ยใช้เงินไปทั้งหมดทั้งซื้อทั้งจัดถมเนี่ย1.6 ล้าน ถมสูงกว่าที่มันเตี้ยๆที่เราเห็นเนี่ยเตี้ยเตี้ยแบบนอกสวนน่ะ
อืม
เราถม เงินก็หมดเลยอะเงินก็หมด
อืม
เราก็บอกว่าโอ้โหก็จุดเสี่ยงนะ ทั้งซื้อที่ทั้งถมดินเนี่ยแล้วยังไม่ได้สร้างอะไรเลยเนี่ย ก็ประชุมกัน ก็บอกเอ้ยลุยตั้งใจทำ
อืม
ก็ ขอระดมทุนอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะมาเป็นทุนสำรองเพราะมีที่แล้วอาคารยังไม่ต้องพูดถึงนะแต่ทุนสำรองมันต้องมี
อืม
ก็ได้อีก1.5 ล้าน
อืม
สองครั้งได้1.5 ล้านก็มีเงินปัจจุบันเงินทุนเนี่ย 3 ล้าน
เยอะนะเนี่ย อืม อืม
ก็เริ่มขอละผมเองก็ทำงานกับส่วนราชการด้วยก็เริ่มขอความตั้งใจของหมู่บ้านเราชุมชนเราอะไรเงี้ยเล่าให้ทางอำเภอฟังจังหวัดฟังไปประชุมทีก็เล่าอยากทำอย่างเงี้ย
อืม
จะทำไงถึงได้ เขาก็งั้นก็น่าจะทำโรงงานปุ๋ยนะ
อืม
ก็เห็นดีด้วยเขาก็เลยให้งบประมาณมาบอกผมมีที่นะแต่ที่เป็นของสหกรณ์นะส่วนรวม
อืม
ของพัฒนาชุมชนก็ให้มาไอ้น้ำส้มฟันไม้
อืม
แล้วก็อบจ.ก็ให้มาเนี่ยยุทธศาสตร์จังหวัดให้รถห้องเย็นมาคันหนึ่ง
อืมอ่ะแล้วในห้องเย็นเราไว้ใช้ทำอะไรอะคะเขาไว้ขนข้าวโพดไปขาย
ก็ ขนสินค้าเกษตรไป แล้วก็หลักๆแล้วก็แช่เย็น เวลาที่รวบรวมแล้ว อย่างชมพู่อย่างอะไรเนี่ยมันไม่เต็มล็อตอะ
ใช้เวลา อืม อ๋อ
มะพร้าวไม่เต็มตู้คอนเทนเนอร์อะ
เราก็แช่เย็นไว้ก่อน
แช่เย็นไว้ก่อน
อืม
แล้วก็ เดี๋ยวจะมีรถตู้คอนเทนเนอร์มาเจาะ
อืม
แล้วก็เอาจากตู้เนี่ยทอยใส่แล้วของใหม่ใส่รวมกัน
อืม
มันก็จะส่งให้เขาไปได้